สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ ช่องเว้าบ่ม่วน ช่องแท็กซี่สุวรรณภูมิเว้าลาวอุบลปกปกคือเขา <laughs> แล้วก็สวัสดีทักทายแฟนคลับแฟนเพลงน้องแอ้มชลธิชาแกรมมี่โกลด์พี่น้องลูกสาวหลาทั้งชนุมานคือเก่าสุขูสุคน ให้ข่อยหัวซะก่อนในพี่น้องเอ้ยเมื่อวานข่อยแจ้งข่าวไปแล้วว่าน้องแอ้มมีงาน วันนี้วันที่สิบเก้านี้อยู่ที่วัด หัวช้าง อำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีพี่น้อง ข่อยบ่รู้ว่าน้องแอ้มมีงานอยู่อั่นหนองคายยามมื้อเช้าบาดนี้โอ้ยจะแม่นข่อยตกข่าวครับพี่น้องเอ้ย <laughs> ตกแบบบักสูงเลย <laughs> เป็นแอดมินแต่ว่าตกข่าวพี่น้อง โอ้ย เป็นตาหน่ายครับ เปิดโทรศัพท์มาเห็นเพจพี่สิงห์สองฝั่งไลฟ์สด เอ้า น้องแอ้มคือมีงานไลฟ์สดอยู่ไสน้อนี่วะ เพิ่นว่าน้องแอ้มมีงานอยู่บ้านบกหวาน อำเภอเมืองจังหวัดหนองคายว่าซั่นข่อยฮอกก็ฮู้ว่าฮอกก็ฮู้ว่าพี่พี่สิงห์สองฝั่งไปไลฟ์สดอยู่ งานรอบเช้าอยู่หนองคายพี่น้องเอ้ยข่อยบ่ฮู้นะ ก็เลยมื้อวานนี้ มาแก้ข่าวบ่ได้บ่ได้ลงบ่ได้ลงข่าวอยู่เพราะว่าข่อยบ่ฮู้นะ ฮู้แต่งานรอบค่ำ รอบค่ำอยู่ปทุมธานีอยู่วัดหัวช้างพี่น้องเอ้ยจะเป็น จะเป็นเจ้าของบ่ปองครับพี่น้องบ่ บ่สอบถามให้ดีว่ามีงานรอบเช้านำ <laughs> ก็ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องบ่ได้แจ้งข่าวงานเช้านะแต่ว่าก็ หลายๆคนก็ก็คือสิได้เบิ่งไลฟ์สดทางช่องพี่สิงห์สองฝั่งอยู่เนาะรอบเช้าเนาะ โอ้ยใจม่วนครับพี่น้องม่วนกุ๊บเลย หางเครื่องแดนเซอร์เพิ่นแทบสิบ่ได้เต้นเนาะพ่อๆแม่ๆขึ้นไปเต็มหน้าเวทีเลยมุนอุ้ยปุ้ยใส่กันม่วนคัก <laughs> เบิ่งนั่งไลฟ์สดนะ โอ้ยแต่มันเสียดายบ่ได้ไป ฟ้อนหน้าฮ้านของเขาเจ้า ม่วนอีหลีพี่น้องมื้อเช้านี่งานมื้อเช้านี่โอ้ยเขาเจ้าเป็นงานขึ้นบ้านใหม่พี่น้องมันบกหวาน อยู่หนองคายพุ่นนะ โอ้ยเขาเจ้าฟ้อน ลุกขึ้นมาเต้นหน้าเวทีเนาะมีแต่ แขกแขกแขกเพิ่นนั่นล่ะแขก แฟนคลับแฟนเพลงนั่นนั่นล่ะเพิ่นมาเต้นอยู่หน้าเวที อันแนมไปบ่เห็นฮอดนักร้องเลยพ่อๆแม่ล้อมไว้เบิดแล้ว <laughs> ก็บ่เป็นหยังพี่น้องงานรอบเช้าก็ ก็คือสิได้เบิ่งไลฟ์สดกันหลายคนอยู่เนาะข้อยก็เบิ่งอยู่ ข้อยเพราะว่าข้อยบ่ฮู้นะข้อยเลยบ่ได้แจ้งวานนี้เมื่อวานไม่ได้แจ้งข่าวเรื่องงานรอบเช้าเนาะ เพิ่นกำลังปังพี่น้องปังคักพี่น้องงาน งานเช้างานแลง <laughs> น้องแอ้ม ช่วงวันที่สิบหกอยู่วัดกระบือนั่นน่ะวัดท่ากระบือนั่นก็มีสองรอบคือกัน มื้อนี้ก็มีสองรอบข้อยฮู้แต่ว่าวันนี้ตอนเย็นอยู่ที่วัดหัวช้าง ตำบลบึงคำอ้ออำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีพี่น้องก็เลยได้แจ้งข่าวแต่งานนี้นะก็ขอโทษขออภัยหลายๆเมื่อวานนี้ที่ไม่ได้แจ้งข่าวงานรอบเช้าโอมาแรงแซงทางโค้งเนาะพี่น้องก็เลยตกข่าวบางอย่างแห้งเลยงานรอบเช้า <laughs> ก็ขอให้ทีมงานน้องแอ้มชลธิชาสุขูทุกคนพี่น้องเดินทางโดยปลอดภัยโดยสวัสดิภาพทุกๆท่านเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าจากหนองคายมาปทุมพี่น้องเอ้ยบ่แม่นไกลๆเด้อบ่แม่นเจ็ดร้อยโลพุ่นบ่ประมาณ หกเจ็ดร้อย โลเนาะเกือบเจ็ดร้อยโลพุ่นละมั้งมาปทุมนะก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิสวัสดิภาพทุกๆท่านสุขูสุคนที่ไปให้กำลังใจน้องแอ้มหรือว่าน้องแอ้มแล้วก็ทีมงานน้องแอ้มเดินทางมาวัดหัวช้างก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิสวัสดิภาพทุกๆคนมื้อแลงถ้าบ่มีหยังผิดพลาดก็พ้อกับแท็กซี่สุวรรณภูมิอยู่หน้าฮ้านพี่น้อง <laughs> แต่ว่าถ้ามีหยังผิดพลาดก็ก็สินอนเบิ่งไลฟ์สดอยู่ห้อง <laughs> ก็มาแจ้งข่าวแค่นี้แหละพี่น้อง โอเคขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามช่องแท็กซี่สุวรรณภูมิโอ้ยเว้าไปแน่ก็ลิ้นพันกันโลดเนาะจักเป็นแนวไหนช่องข่อยนี่จักข่อยนายเจ้าของตกข่าวก็ตก <laughs> ไปแล้วพี่น้อง